สวัสดีค่ะ กีต้าอินเตอร์โฮมค่ะ วันนี้กีต้ายืนอยู่ที่คอนโด The Kith นะคะ ตึก B ค่ะ ติดกับถนนแจ้งวัฒนะใกล้กับรถไฟฟ้าแล้วก็ใกล้กับบิ๊กซีนะคะ จุดตรงนี้นะคะคอนโดตรงนี้พื้นที่จอดรถค่อนข้างกว้างขวางนะคะ และที่สำคัญเลย เดี๋ยวไปพบกันนะคะว่าพื้นที่เท่าไหร่ และราคาที่ลูกค้าฝากขายมาเท่าไหร่ ว้าวยังไงติดตามกันในห้องนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้กีตาร์ก็อยู่ในคอนโดนะคะของ The Kith Condo ชั้น 2 นะคะ ห้องนะคะ 111 ค่ะ ห้องนี้พื้นที่อยู่ที่ 28.66 ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันเลยค่ะ เชิญค่ะ ภายในคอนโดของลูกค้านะคะ มีเฟอร์นิเจอร์นะคะที่พร้อมเข้าอยู่นะคะหนึ่งเลยค่ะ ด้านซ้ายนะคะจะมีตู้ ชั้นลอยนะคะ ตัวนี้เป็นตู้ชั้นลอยที่มาพร้อมกับตัวห้องคอนโดของ The Kith ด้านชั้นวางทีวีนะคะ ก็มีการไล่ระดับตัวเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้แล้ว ชั้นวางไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นที่ในโถงแรกนะคะ เราเดินเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็นจุดของห้องโซฟาค่ะ จุดนั่งเล่น เข้ามา ทางด้านซ้ายนะคะโซนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำมีขนาดยาวนะคะ ตกแต่งด้วยกระเบื้อง และลายกระเบื้องสีฟ้านะคะ ตัดกับกระเบื้องสีเทาและกระเบื้องสีขาวนะคะ พื้นที่การใช้สอยของห้องนี้นะคะ 28.66 ตารางเมตรนะคะ 1 ครอบครัว 3 คนได้เลยค่ะ ต่อกันมาเลยค่ะ ออกมาจากห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกลายเป็นโซนของห้องครัวทางตู้เย็นนะคะ แล้วก็บิ้วครัวนะคะ ซิงค์น้ำชั้นวาง แล้วเดินออกไปนะคะ ก็จะกลายเป็น ระเบียงที่เอาไว้ใช้เป็นจุดของจุดซักล้าง ห้องต่อไปค่ะ ห้องนี้สำคัญมากนะคะ เป็นห้องนอนค่ะ ภายในห้องนอนนะคะ มีเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เตียง โต๊ะ เก้าอี้นะคะ แล้วก็ตู้ built-in นะคะ จากโครงการของ The Kith Condo เก้าอี้นั่งรวมไปถึงแอร์นะคะ แล้วก็ผ้าม่านที่มีให้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นที่ 1 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ 1 ซักล้างนะคะ 3 คนอยู่ได้สบายๆเลยทีเดียว และที่สำคัญเลยนะคะ ตัวคอนโดตรงนี้นะคะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้า ย้ำว่าอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้านะคะ ถนนแจ้งวัฒนะใกล้บิ๊กซี ใกล้กับถนนแยกปากเกร็ดรวมไปถึงใกล้กับศูนย์ราชการด้วยเชื่อมต่อข้ามไปยังถนนพระราม 4 ถนนราชพฤกษ์จุดนี้เป็นจุดที่เดินทางง่ายที่สุดนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านห้องนอนต้องบอกว่าห้องนอนนะคะ เป็นห้องที่โปร่งโล่งลมเข้านะคะ ตอนนี้ที่กีตาร์ยืนอยู่ก็คืออยู่ใกล้กับโรงเรียนด้วย และที่สำคัญเลยห้องนะคะของที่นี่ต้องย้ำนะคะว่าที่นี่จุดจอดรถพร้อม พื้นที่รวมไปถึงการใช้งานของห้องนะคะ ห้องนี้ไม่ร้อนเลยนะคะ บางที่แออัดแต่ที่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคอนโดที่ไม่แออัดนะคะ อยู่กันแบบเป็นแบบ private นะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือไม่พลุกพล่านด้วย ฝากไว้อีกหนึ่งคอนโดนะคะ ราคาพิเศษจริงๆนะคะ ต้องย้ำว่าราคาคอนโดจุดย่านใจกลางเมืองแจ้งวัฒนะ ราคาเพียง 999,000 บาท เท่านั้นนะคะ แต่ลูกค้าที่ดูกีตาร์อยู่ในเวลานี้นะคะ กดโทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เราขายเพียงแค่ 950,000 บาทเท่านั้นแล้วพบกันนะคะ กับลูกค้าที่เป็นเจ้าของคอนโดคนนี้และ พบกับลูกค้าที่ฝากขายท่านต่อไปกับทุกทรัพย์ของกีตาร์อินเตอร์โฮมค่ะ บ๊ายบายค่ะ